อย่านะคะ
มันต้องร้อง
ตรงไหน
มันต้องร้อง
นี่อย่างขึ้นในเนาะ
ถ้ามันสั้นจะให้มันลงเถอะพอละเอาแค่นั้นแหละ เออแค่นั้นแหละโอเค
เออได้แล้ว
ไม่
หนึ่ง
เราเอาเก็บกลับบ้าน
เออเอาไหม
ดีเอาดีๆจ้าเป็น
สาม
เกงขาดซะเนาะ
สอง
โอ้คนทำมีกล้องใหญ่เนาะ
โอเค
มันตั้ง
ไม่ต้องขึ้นยอไม่
ซื้อกล้อง
ฉันอยาก
กล้องขึ้นมาอีก
พอแล้วพอแล้วอ้อนพอแล้ว
อยาก
ก็ยังข้าสั้นเลยอุ้ยฉันบอก เออเอาจานนั้นเอา โอเค
เดี๋ยวขอ2 นิ้วได้ไหม
อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว
สองเอานิ้วครึ่งได้ไหม
นะครับ จุดชมวิวภูผาผึ้งบ้านห้วยม่วงนะครับ
บ่พวกเนี้ย ยายพี่
อย่าไปยักได้เถอะ เอาเท่าที่เอาได้พอ
หมอแล้วอวยมาทางนี้หมอถ่ายวิดีโออยู่เหรอครับ
ครับถ่ายวิดีโอจุดชมวิว
ไปโอเคครับ อันนี้คือจุดยอด
ยอด
สูงสุดนี่ครับคือมุมแหลมเลยครับ สูงสุดของยอดตรงนี้นะครับ แต่ คนอื่นเขากล้าไปนั่งตรงนี้แต่แค่ผมแค่ไปกอดเฉยๆ ผมขาสั่น สุดยอดมากครับ ดูวิวบรรยากาศครับ พื้นที่จะเห็นหมดเลย ในโซนของส่วนตำบลนาดีดำก็จะเป็นโซนบ้านห้วยม่วงบ้าน ห้วยม่วงแหละโซนนี้แต่ก่อนหนองนาทรายก็จะนาดีดำแล้วก็จะเห็นบ้านห้วยม่วงบ้านเพีย แต่ว่าตอนนี้มีหมอกPM เนาะ
ครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกยอดลูกนั้นนะครับ
เป็นขั้นตอดอยู่วะที่ไปน่ะเป็นไฮไอนะพวกเขี้ยวๆนะต้นอย่างนะดิ ให้ตาด แล้วก็ตัวนู้น ฮานอยพูดว่าฮานอยนะเห็นบอกไฮเองวะ
ต้องตะหมูวะ หมูกินน้ำมันทั้งไร
เป็นมาก็คือ ถ้าใครขึ้นมาบนยอดจะเห็นเป็นเหมือนแบบกึ่งรูปหัวใจอยู่ช่องตรงนี้
ตรงไหนคะ
ตรงนี้จะเป็นรูปหัวใจคล้ายๆรูปหัวใจเลยจริงๆบอกเลย แต่ว่าหัวใจมันจะว่าไม่ค่อยสมบูรณ์
หัวใจขาดใช่ไหม
ไม่หัวใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใจไม่ดีเพราะใจหาย
อันนี้
ตั้งกล้อง
กล้องตั้งกล้อง
ก็คิดก่อน
เนี่ยตั้งวูต้องตั้งหุ่นแล้ว
นี่ขนาดเรากำลังที่
แล้วคนที่ไปกดภาพอ่ะ จะทันไหม
เออตั้งไว้หลายๆวิไง10 วิมันก็ทันนะ
ก็10 วิ
นับไปบ๊อบนะของที่ขั้นนับ
20 วิไม่ถึงนะคะ มันได้แค่10 วิเออแม่
10 วิ10 วิมันทันอยู่แล้วแค่นี้เอง
เอ๊ะก็เปลี่ยนกันไปทายดีกว่า
ก็ละก็ละ โอ้
ไปขึ้นมาขึ้นมา
นี่ก็เป็นวิวรอบๆรอบๆภูผาผึ้งนะครับ
มันบ่ได้มันต้องหาอยู่เนี่ยมันจะเห็นพี่
ภูหินเหล็กไฟ
คุณนะคุณนะมันรอเกินไปแล้วออสมาฮิอยากใต้บอก
ผ้าพี่อยู่ไหนผ้าพี่อยู่ไหน
ไม่เอาจะสร้างแบบจุดที่เป็นตรงเนี้ยผมจะบอกว่าตรงนี้มีใครรู้บ้างบ้านที่ว่างมันคือ ที่ไหน
ให้ดูก้อนหิน
ให้มาถึง
สบายเลย
เนี่ย คนที่เคยมาก่อนอ่ะ ก็จะมีตรงนี้ไง ธงชาติ
ที่เขามารอบที่เขาได้แล้ววะ
ผมครั้งแรกในชีวิตเลย ที่เกิดมาอายุ 33 กับปีนี้
เอาไม้ขึ้นมาบอง
ครั้งแรกในชีวิต
ไปฮอดจริงๆไอ้เจี๊ยบ
วิวไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เป็นฝุ่น
มอกมันไล่
หมอก
เอาไว้
หมอกเยอะ
เดี๋ยวเปลี่ยนกันไปเอ็กซ์เซสระให้แล้วไปห้าผู้ใดผู้หนึ่งไปเปลี่ยนนะมันจะง่ายกว่า มันจะได้
วิวบ้านห้วยม่วงนะครับ
อ๋อ
หมอกเยอะ
เดินยากมากรู้ไหม
แล้วพอดี
แล้วมันเดินยากมากรู้ไหม
น้ำปะนะเขาอยู่ไหน ทำหาแต่น้ำปะนะ
น้ำอมฤตอยู่กับไปพ่อไปพ่อ
โอ้น้ำฝรั่งขึ้นพอดีตีน้ำฝรั่งขึ้นได้ต้นดอกไม้ก็ต้องขึ้นได้วะ เนาะ
โอ้ได้แล้วได้คุ้มเนื้อนะ
เป็น
โอ้ยมันต้องเป็นกระสอบ
เขาบ่มี เขาต้องเฮ็ด
ไอ้หล่อน้อง
เขาสมมติทางเขาต้องแปลงทางไปให้ดีๆเลยไม่นี่เอาเสียมมาห้อม
เดี๋ยวรออยู่รอทุกคนละ
เสียมมาห้อม อ๋อเป็นรถเต้ใช่ไหมบุกจกสั้นก็ได้ เออ การสำรวจของเขาน่ะเขาอีกมาสำรวจทางก่อนเขาขึ้นไปพื้นแม่ยอดนั้น
คิดว่า เขาอีทำอะไรที่ธรรมชาติน้อยที่สุดอ่ะ คือเอ๊ะคิดว่าปักหลักแล้วเห็ดเสียก ดีกว่าบ่เสียกเขาใหญ่ๆนะ